ครับผมก็ขอสวัสดีพี่น้อง FC soonthornchai นะครับ ก่อนนอนของค่ำคืนนี้บรรยากาศที่หนาวเย็นลง ในทุกพื้นที่ของประเทศไทยนะ ก็ พามาชมบรรยากาศของไม้มงคล ที่ น่าภาคภูมิใจอีกหนึ่งสายพันธุ์นั่นก็คือกวัก พระพรหมนะครับ เป็น กวักพระพรหมบ้านนะครับดูนะใบใหญ่ยักษ์อลังการนะครับผมเทียบฝ่ามือให้ดูนะครับ นี่ประมาณ2ฝ่ามือนะครับ ความกว้างของใบนะครับ2ฝ่ามือแล้วก็ความยาวของใบเนี่ย ก็ประมาณ 25-30 เซนติเมตรนี่เป็นใบใหม่นะครับเพิ่งแตกก็ยังไม่แข็งแรงดีนะฮะนี่ใบ นี่ครับ ก็ เก็บไว้ในร่มนะครับ ยังไม่ ได้เอาออกไปไว้นอก ชายคาบ้านนะฮะ เพราะลมก็ช่วงนี้ก็ต้องบอกเลยว่าแรงนะครับ ก็อยาก ให้ท่านที่ได้ปลูกเลี้ยงไม้ต่างๆได้ระมัดระวังเรื่องของลมนะครับ ถ้ามีโรงเรือน ที่ จะช่วยปกป้องเรื่องของลมเรื่องของแสงก็ดีนะครับ ช่วงนี้ พามาชมไม้มงคลสวยๆนะครับ แต่ก็ยังไม่แตกกอนะครับ มีแต่แตกใบมาใหม่นะครับ ไม่แตกกอสักทีนะครับ แต่ข่าวว่าของน้าหน่อยของน้าเล็กของหลายๆท่านเนี่ยแตกกอดีมาก แต่ soonthornchai ก็ยังอยู่ที่เดิมตรงนี้ ก็รอลุ้นกันต่อไปครับ ใจเย็นๆครับ ค่อยเป็นค่อยไปแต่ ความสวยงามอยู่ที่ทรงพุ่มแล้วก็ใบที่ ใหญ่ โดดเด่นนะเป็นไม้มงคลอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่ ในช่วงหนึ่งนั้นต้องบอกว่าราคาค่อนข้างจะสูงเลย แล้วก็หายาก นะ วันนี้ก็เริ่มจะพบเห็นอยู่ทั่วๆไปแล้วนะครับ เป็นไม้มงคลเสริมสิริ มงคลเสริมอำนาจบารมี ส่งเสริมเรื่องของหน้าที่การงานความสำเร็จต่างๆนะครับ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นเรื่องของ ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ เนี่ย ดูลักษณะดูที่ชื่อก็ เป็นเรื่องของ ความเชื่อคือความสำเร็จ กิจการต่างๆ กิจการงานต่างๆ มีความสำเร็จ นะเนี่ย สวยงามอลังการ พามาชมกันนะครับ สำหรับ กวักพระพรหมครับผม เนี่ย ชื่นชอบมากๆเลยเห็นสะดุดตาครั้งแรกที่เห็นก็คือที่ ร้านของ พี่รองนะครับ ก็เห็นแล้วก็สวยสะดุดตามากเลย ตอนนั้นก็ท่านก็มีอยู่ หนึ่งกระถาง แต่ที่ได้มาตัวนี้ก็คือ ความน่ารักความใจดีของน้าหน่อย ผู้ใหญ่ใจดีจาก บ้านไร่วังพยอมนะครับท่านก็ จัดส่งมาให้นะฮะนี่คือ กัลยาณมิตรที่งดงามมากนะ สวยงามมากนะฮะ เนี่ย ดูลวดลายใบของเขาเนี่ยคือจุดขายหรือว่าจุดของความมีเสน่ห์ของเขาเนี่ยมองไกลๆก็คล้ายๆกับ พระพิฆเนศนะครับรูปลักษณ์ คล้ายๆนะมองลักษณะของใบนะฮะ อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ สวยงามนะครับ และช่วงนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องที่ ประสบภัยน้ำท่วมแล้วก็ ครอบครัวผู้สูญเสียนะครับที่ จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ เป็นกำลังใจให้กับทางครอบครัวครับจงเข้มแข็งและเดินหน้าต่อไปนะครับ ครับผมก็ต้องขอขอบคุณในทุกกำลังใจทุกการติดตามรับชมนะครับผม โชคดีมีชัยพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ